Work from home แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงดีครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี ที่สามสิบ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราจะมาดูความหมายของคำว่า work from home ที่เป็นคำที่ฮิตติดปากคนไทยในวันนี้ แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษ เราจะไปคุยกับคนญี่ปุ่นว่า โอ้ วันนี้ฉัน work from home นะครับเคียวว่า work from home เดซึ แล้วคนญี่ปุ่นจะเข้าใจไหม ปรากฏว่าคำนี้นะครับ เนื่องจากเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันเราก็คิดว่าคนไทยคนญี่ปุ่นมันน่าจะเป็นภาษาสากลไหม แต่ปรากฏว่าคำนี้ไม่เป็นที่ฮิตในญี่ปุ่นด้วย และเวลาเราจะบอกคนญี่ปุ่นว่าวันนี้เรา work from home เราจะพูดว่าอย่างไรดี ไปดูกันเลยครับ คำนี้ครับ ถ้าจะบอกว่า work from home ก็ให้บอกคนญี่ปุ่นว่า 今日テレワークです วันนี้เป็นวัน telework หรือว่าคำว่า telework นะครับ อ่านว่า telework นะครับ telework มาจากภาษาอังกฤษว่า telework นะครับ หรือ teleworking ซึ่งก็มีความหมายไม่ได้แค่ work from home แต่ว่าคนญี่ปุ่นติดปากกับคำนี้แทนที่จะบอกว่า work from home บอกว่าวันนี้ telework telework คือเขาก็เข้าใจว่าเป็นการทำงานจากบ้าน แต่จริงๆแล้วคำว่า telework มีความหมายกว้างกว่าคำว่า work from home มากครับ เพราะคำว่า telework เนี่ยนะครับ ประกอบด้วยสี่อย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง 在宅勤務 สอง モバイルワーク สาม サテライトオフィス สี่ วาเคชั่น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีว่าแต่ละตัวมันคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นตัวแรกนะครับ เทเลวาคือหมายถึง 在宅勤務 นะครับ 在宅勤務 ก็หมายถึง คิมุแปลว่าการทำงาน ทักคุแปลว่าบ้านไซแปลว่าอยู่ ก็คือการทำงานอยู่ที่บ้าน ซึ่งอันนี้นะครับความหมายจะใกล้เคียงกับคำว่า work from home มากที่สุด เพียงแต่ว่าเวลาคุยกับคนญี่ปุ่นว่าเราทำงานอยู่ที่บ้านบอกเทเลวาคือจะเข้าใจกันเร็วดีกว่า ที่จะบอกว่าไซตากุคิมุนะครับ แต่จะพูดว่าไซตากุคิมุก็จะเป็นความหมายที่ตรงมากที่สุด เพราะคำว่า telework เทเลวาคือเนี่ยไม่ได้หมายถึงไซตากุคิมุอย่างเดียว ยังหมายถึง นี่ด้วย นะครับ mobile work mobile work หรือ mobile work mobile work คืออะไรก็คือการทำงานเคลื่อนที่ การทำงานเคลื่อนที่ คืออะไร mobile อย่าง mobile phone ก็แปลว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ mobile work ก็คือการทำงานที่ไม่ได้อยู่กับที่ อย่างเช่น เซลล์อย่างเงี้ยนะครับ อาจจะกำลังเดินทางไปหาลูกค้าอยู่ในรถนะครับกำลังรอขึ้นเครื่องบิน กำลัง ฆ่าเวลาอยู่ที่ ร้านคาเฟ่ร้านกาแฟ อะไรเช่นนี้นะครับ ทั้งหมดรวมเรียกว่า mobile work นะครับ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า mobile หรือว่าคือ นะครับ นอกจากนั้น telework ยังหมายถึงอ่ะ テレワークนะครับอ่ะเลยเป็นหนึ่ง ยังหมายถึง นี่ครับ Satellite Office นะครับ Satellite Satellite Office หรือ Satellite Office นะครับ Satellite Office Satellite Office หมายถึงอะไร หมายถึงนะครับ ออฟฟิศที่อยู่เป็นบริวารคำว่า Satellite นะครับ เหมือนกับดาวเทียมที่เป็นดาวบริวารจำลองเนี่ยนะครับ เราก็เรียก Satellite Office ก็คือไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่เป็นออฟฟิศที่ไม่ใช่บริษัทนะครับ และอาจจะไปเช่า co-working space อาจจะไป นะครับ ดูสถานที่ที่มันเหมาะนะครับ แล้วใช้เป็นที่ทำงาน ก็เรียกว่า satellite office นะครับ หรือ satellite office อันนี้ก็รวมอยู่ในคำว่า telework ด้วยนะครับคำว่า telework มีความหมายถึง สี่ อย่าง อันนี้บอกไปแล้ว สาม อย่าง อันที่สี่นะครับ เป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียว นั่นก็คือ วาเคชั่น วาเคชั่นมาจากคำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ workation workation ก็มาจากคำว่า work กับ vacation work กับ vacation รวมเป็น workation นะครับ vacation ก็คือการไปอ่าเหมือนกับปิดเทอมไปเที่ยวสนุกสนานไปใช้วันหยุดพักผ่อนนะครับ work ก็ไปทำงานอ้าวไปทำงานด้วยไปหยุดพักผ่อนด้วย ก็คือการไปทำงานในรีสอร์ทชายทะเล โรงแรมนะครับ ที่พักหรูๆ ไม่ต้องหรูก็ได้นะครับ ที่ที่มีบรรยากาศดีๆนะครับ ก็เหมือนกับไปหยุดพักผ่อนแบบ vacation ญี่ปุ่นเรียกว่า vacation นะครับ กับ work ผสมกัน ก็เลยกลายเป็น workation หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า vacation vacation นะครับ อันนี้ก็คือ telework ทั้ง สี่ แบบ ซึ่งคำว่า telework テレワークนะครับ ขอโทษ ติดภาษาอังกฤษไปหน่อย ต้องพูดแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นถึงจะเข้าใจนะครับ テレワークเนี่ย ก็คือการทำงานที่ไม่ไปทำงานที่ออฟฟิศ อาจจะทำอยู่ที่บ้าน อาจจะทำอยู่ระหว่างเดินทาง อาจจะไปสิงที่ออฟฟิศ co co-working space ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หรืออาจจะไป work vacation ก็คือไป vacation นะครับ ไป พักผ่อนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับ ที่ชายทะเลหรือว่าบนภูเขา อะไรก็ได้นะครับ มีความหมายสี่อย่าง แต่โดยทั่วไปถ้าเราบอกว่านะครับเที่ยวテレワークですวันนี้ telework นะครับเที่ยวテレワークですก็หมายถึงว่าเราส่วนใหญ่จะหมายถึงจะทำงานอยู่ที่บ้าน ยกเว้นถ้าความหมายที่กว้างของคำว่า テレワークก็จะมีสี่อย่างอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เรามี สิ่งที่ อี พี นี้เราจะมีสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ก็คือจะมีการบ้านครับ การบ้านคืออะไร การบ้านก็คือจะให้แปลนะครับ เราจะมีประโยคอยู่สองประโยค ทุกคนเลือกแปลประโยคไหนก็ได้ประโยคเดียวนะครับ แล้วก็ส่งมานะครับ เข้ามาที่คอมเมนต์ของอ่า อี พี นี้เลยนะครับ ส่งเข้ามาได้เลย หรือ จะส่งมาเป็นการส่วนตัวกลัวคนอื่นลอก ก็เออดีเหมือนกันเนาะถ้าส่งมาที่คอมเมนต์เลย เดี๋ยวคนอื่นลอก เรากลัวคนอื่นลอก เดี๋ยวผมจะให้ อ่า อีเมล address ดีกว่านะครับ ส่งให้อีเมล address ให้ส่งมา ถึงผม แล้วเราจะมาตรวจกันนะครับรางวัลนะครับผมจะมีหนังสือเล่มที่ผมแปล นะครับชื่อว่าถามเป็นชีวิตเปลี่ยน มีอยู่สองเล่มด้วยกันก็คือสำนวนที่ดีที่สุด คนละเล่มนะครับซึ่ง สองสำนวนที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็มีจริงๆใน description นะครับก็จะมีอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีสำนวนอะไรบ้าง อันนี้เป็นสำนวนที่หนึ่ง แบบง่ายๆเลยนะครับ今日は家でテレワークしていますแล้วก็สำนวนที่สอง อันนี้ยาวหน่อย在宅勤務とはテレワークの一つの形態であり、テレワークは在宅勤務よりも広い概念です。ครับ ก็ ทั้งสองเดี๋ยวทั้งสองตัวอย่างก็จะมีไปใส่ไว้ใน description นะครับแล้วก็ให้ดูตาม description แล้วก็แปลมาส่งนะครับโดยส่งตาม email address ที่ผมจะให้ไปด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ YouTube พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ถ้าถูกใจเนื้อหาอย่างนี้ก็กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ